นี่เป็นรอบสุดท้ายของรายการ Big Money Bus และนาตาลีต้องเจองานยาก มีอ่างปลาสามใบ แต่ละใบมีทองคำจำนวนต่างกันอยู่ข้างใน หากเธอล้วงมือเข้าไปในอ่างใบหนึ่ง แล้วเอามันออกมาได้ เธอจะได้ทองนั้นไป อ่างใบแรกมีน้ำร้อนจัดอยู่ข้างใน อ่างใบสองมีกรดที่กัดเนื้อได้ และอ่างใบสุดท้ายมีแมงป่องพิษสองสามตัวอยู่ข้างใน เธอควรเลือกใบไหน นาตาลีควรรอจนน้ำเย็นลง แล้วค่อยหยิบทองออกมาจากอ่างใบแรก บ๊อบถูกปิดตาและถูกนำตัวขึ้นรถตู้ เมื่อตื่นขึ้นมาเขาอยู่คนเดียวในห้องที่ว่างเปล่าและมืดมิด ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่มีซองอยู่สามซองบนพื้น โพสต์อิทบนซองเขียนไว้ว่า แต่ละซองประกอบด้วยแคปซูลสีแดง และข้อความสองข้อความ ในซองใดซองหนึ่ง ทั้งสองข้อความเป็นเท็จ ในอีกซองหนึ่ง ทั้งสองข้อความเป็นจริง คุณต้องเลือกซองที่ถูกต้องเพื่อออกไปจากที่นี่แบบมีชีวิต เขาเปิดซองแรกและเห็นแคปซูลและมีข้อความว่า หนึ่ง อย่ากินยาเม็ดนี้ สอง หยิบยาจากซองที่สอง ในซองที่สองมีข้อความว่า หนึ่ง อย่ากินยาจากซองแรก สอง กินยาจากซองที่สาม และซองสุดท้ายบอกว่า หนึ่ง อย่ากินยาเม็ดนี้ สอง กินยาจากซองแรก บ๊อบควรกินแคปซูลเม็ดไหน เขาควรเลือกยาจากซองที่สาม มาดูกันว่าทำไม ข้อความแรกของซองแรกเป็นจริง ในขณะที่ข้อความที่สองเป็นเท็จ ทั้งสองข้อความจากซองที่สองเป็นจริง และทำให้ข้อความในซองที่สามเป็นเท็จทั้งสองอัน ทิโมธีและไดอาน่ากำลังเดินเล่นอยู่ในป่าเวทมนต์ด้วยกัน พวกเขาเจอแม่มดตัวร้าย แม่มดจับไดอาน่าไป และพาเธอไปที่ปราสาทผีสิง ทิโมธีพยายามค้นหาปราสาทที่ซ่อนอยู่ และเห็นแม่มดสาปไดอาน่าให้กลายเป็นกบ เมื่อแม่มดออกจากห้อง เขาก็แอบเข้าไปข้างใน เพื่อเสกให้ไดอาน่ากลับมาเป็นมนุษย์ เขาเจอหนังสือเวทมนต์ที่สามารถช่วยเขาได้ และค้นพบสูตรยาวิเศษที่เขาต้องทำ เขาจำส่วนผสมส่วนใหญ่ได้ แต่สองอย่างสุดท้ายถูกเข้ารหัสไว้ ดูตู้ใส่ส่วนผสมของแม่มด และช่วยทิโมธีค้นหาส่วนผสมสองอย่างสุดท้ายที่เขาต้องใช้ในการทำยาวิเศษ เรียบร้อยแล้ว เขาได้สิ่งที่ต้องการแล้ว วันนี้ในเฟเบอร์ทาวน์ยุ่งมาก ตำรวจได้รับโทรศัพท์แจ้งว่ามีแวมไพร์ปลอมตัวเป็นครู ที่โรงเรียนประถมมิดเดิลมูน ตำรวจไปตรวจสอบและพบผู้ต้องสงสัยสามคน ลองดูพวกเขา ดูสิว่าคุณจะรู้ไหมว่าคนไหนเป็นแวมไพร์ คนที่อยู่ตรงกลาง เขาสวมแว่นกันแดดในโรงอาหาร และดื่มเครื่องดื่มสีแดงที่น่าสงสัยมาก หืย เอริกกำลังกลับบ้านหลังจากออกไปเที่ยวกลางคืน เมื่อเขาไปถึงประตูอพาร์ตเมนต์ เขาได้ยินเสียงใครบางคนร้องตะโกน เขามองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นั่นคือตอนที่เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เขากลัว และเขาก็ตะโกนว่า ผี ผี ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ดูที่ภาพ คุณบอกได้ไหมว่าเอริกเห็นอะไรที่ทำให้เขากลัวมากขนาดนี้ ไฟประตูไม่ได้ติดไว้ที่เสา มันลอยอยู่ในอากาศและยังส่องแสงได้อยู่ นี่มันหลอนแล้ว จากนั้นเอริกโทรหาเพื่อนสนิทของเขาซึ่งเป็นนักล่าผีที่มีชื่อเสียง เร เพื่อนของเขามาถึง และเครื่องจับผีของเขาก็ส่งสัญญาณทันที สัญญาณนั่นพาพวกเขาไปยังสระน้ำของอาคาร ที่สระน้ำมีผู้หญิงว่ายน้ำอยู่ เอริกตะโกนถาม เฮ้ย ทำไมคุณถึงมาว่ายน้ำดึกขนาดนี้ล่ะ มา เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง แต่เรห้ามเขาและพูดว่า อย่าทำแบบนั้น เรทำแบบนั้นทำไม ดูสระน้ำสิ ผู้หญิงกำลังว่ายน้ำ แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรในน้ำเลย เธอต้องเป็นผีแน่ๆ อีกด้านหนึ่งของเมือง บ๊อบบี้ก็กำลังล่าผีอยู่เช่นกัน เขาโทรหาซูซานเพื่อนของเขา ให้ไปลองของที่โรงแรมเก่าที่น่าขนลุกในเมือง และจับผีให้ได้ เมื่อมาถึง พวกเขาก็เห็นร่องรอยว่ามีผีอยู่แน่นอน ดูเหมือนผีตัวนั้นจะมีอารมณ์ขัน และอยากจะเล่นซ่อนหากับพวกเขา ผีพาบ๊อบบี้และซูซานเข้าไปในห้องที่มีประตูสี่บาน ประตูแต่ละบานมีข้อความพร้อมเบาะแสว่าผีซ่อนอยู่ที่ไหน ป้ายที่ประตู A เขียนว่ามันอยู่ด้านหลัง B หรือ C ป้ายหลังประตู B เขียนว่ามันอยู่หลัง A หรือ D ประตู C บอกว่ามันอยู่ที่นี่ และประตู B บอกว่าผีไม่ได้อยู่ที่นี่ บ๊อบบี้และซูซานสับสนมากจนเห็นข้อความบนพื้นที่เขียนไว้ว่าข้อความสามข้อความเป็นเท็จและข้อความหนึ่งเป็นจริง คุณเดาได้ไหมว่าประตูไหนที่มีผี มาดูกันว่ามันมีขั้นตอนอย่างไร ถ้าผีอยู่หลังประตู A ทั้ง B และ D จะเป็นจริง แต่ถ้าผีอยู่หลังประตู B ทั้ง A และ D ก็จะเป็นจริง ถ้าผีอยู่หลังประตู C A C และ D จะเป็นจริงทั้งหมด แต่ถ้าผีอยู่หลังประตู D ข้อความบนประตูอื่นๆทั้งหมดก็เป็นเท็จ ยกเว้นที่ประตู B สิ่งนี้ตรงกับเงื่อนไข ดังนั้นผีอยู่หลังประตู D ในการจะเข้าร่วมปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ดีที่สุดในเมือง เบกกี้ต้องไขปริศนาที่ยากมากให้ได้ มีนาฬิกาทรายสองอันอยู่ตรงหน้าเธอ นาฬิกาทรายอันหนึ่งมีเจ็ดนาที และอีกอันมีสี่นาที เธอต้องทำเวลาเก้านาที โดยใช้นาฬิกาทรายทั้งสองอัน เธอต้องทำยังไง ขั้นแรก เธอต้องตั้งนาฬิกาทั้งสองอันพร้อมกัน เมื่ออันสี่นาทีหมดไป จะเหลือเวลาอีกสามนาที เธอต้องพลิกอันสี่นาทีอีกครั้ง เมื่ออันเจ็ดนาทีหมดไป อีกอันหนึ่งก็เหลือเวลาหนึ่งนาที และเมื่ออันสี่นาทีหมดไปอีกครั้ง ก็มีทรายเวลาหนึ่งนาทีอยู่ที่ครึ่งล่างของอันเจ็ดนาที เธอต้องพลิกมันอีกครั้ง จึงมีทรายเวลาประมาณหนึ่งนาทีอยู่ในนาฬิกา และเมื่ออันเจ็ดนาทีหมดไปอีกครั้งในที่สุด รวมเวลาก็ผ่านไปเก้านาที เอ้ย ทำไมยากเย็นขนาดนี้ เจสสิก้าอยู่ระหว่างทริปในทะเลทราย เมื่อเธอถูกแยกออกจากกลุ่ม เธอสังเกตเห็นพายุทรายกำลังพัดเข้ามา เธอมีสามทางเลือกว่าจะทำอย่างไร เธอควรวิ่งหนีพายุทราย เธอควรซ่อนตัวอยู่หลังหินก้อนใหญ่ หรือเธอควรซ่อนตัวในก้นแม่น้ำที่แห้งแล้งของทะเลทราย อันไหนคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเจสสิก้า อันแรกเป็นความคิดที่แย่มาก เพราะเธอไม่มีทางวิ่งได้เร็วกว่าพายุทราย ก้นแม่น้ำก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีเช่นกัน เพราะมันต่ำเกินไป และทรายจากพายุสามารถถมหลุมจนเต็มได้ในเวลาไม่นาน ทางเลือกที่ดีที่สุดของเธอคือซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินก้อนใหญ่ หลังจากพายุผ่านไป เจสสิก้าใช้วิทยุส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปหาไกด์ ไกด์บอกให้เธออยู่กับที่ อีกไม่นานทีมกู้ภัยจะเดินทางไปช่วยเธอแล้ว ภายในไม่กี่ชั่วโมง ทีมกู้ภัยสามทีมก็มาช่วยเจสสิก้า เธอเกิดความสงสัยและถามทุกทีมว่าใครส่งพวกเขามา ทีมแรกเล่าว่าได้ยินข่าวทางวิทยุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งหลงอยู่ในทะเลทรายจึงรีบมาช่วยเหลือ ทีมที่สองบอกว่าโรงแรมที่เธอพักอยู่ได้โทรแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ทีมสุดท้ายบอกว่าพวกเขาได้รับวิทยุแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตกอยู่ในอันตรายจึงรีบมาช่วยเหลือ เธอควรไว้วางใจทีมกู้ภัยทีมไหน ทีมสุดท้าย เจสสิก้าส่งข้อความถึงไกด์ของเธอทันทีที่พายุสงบลง จำได้ไหม